หลังจากที่อิบลิสพี่น้องเคยได้ยินอิบลิสไหมเจ้ใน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 อัลกุรอานที่บอกเลยว่า นะขออิซินจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าจะทำลายลูกหลานตัวอาดัมนั่นคือหัวหน้ามันพี่น้อง แต่ไอ้ลูกสมุนมันดิ ไอ้ลูกสมุนมันนี่เมื่ออิบลิสสั่งงานนี่มันขี้คลานอยู่ได้ไหมพี่น้องมันขี้คลานอยู่ไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเรามาฟังเล่ในข้อบาทในหะดีษนะตอนหนึ่งนะระบุว่า
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
ถ้าไม่ใช่ตนเนี่ย มันต้องโลกล้น นะต้องเอา ให้นาเพื่อที่จะทำลายพวกเราลูกหลานตัวอาดัมเนี่ย หลังจากที่อิบลิสพี่น้องเคยได้ยินอิบลิสไหมเจ้ใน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 อัลกุรอานที่บอกเลยว่า นะขออิซินจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าจะทำลายลูกหลานตัวอาดัมนั่นคือหัวหน้ามันพี่น้อง แต่ไอ้ลูกสมุนมันดิ ไอ้ลูกสมุนมันนี่เมื่ออิบลิสสั่งงานเนี่ยมันขี้คลานอยู่ได้ไหมพี่น้องมันขี้คลานอยู่ไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเรามาฟังเล่ในข้อบาทในหะดีษนะตอนหนึ่งนะระบุว่า เป็นตัวอย่างหนึ่งเลยเนาะนะสักตัวอย่างที่ว่าเป็นข้อคิดให้กับเรา ว่าฟิลคอบาตมีกล่าวอยู่ในคอบาตในหะดีษว่าอิซาฮาดอรอวักตุสศอละ เมื่อใดวักตูมายังนี่ถึงมา ข่าววักตูโซโฮดข่าววักตูอาซาดข่าววักตูมักริบเลเตแล้วเนาะ พอวักตูละมาถึงมานี้อามารออิบลิสอะลัยฮิลละนะยูนูดาฮู อิบลิสหัวนานะพี่น้อง นะอะลัยฮิลละนะขอให้อัลลอฮ์ทรงทราบเชงบนเขานี้ อิบลิสหัวนาอามารอยูนูดาฮูชายบรรดายูนูดเสกลอตันตาโรโย ทหารกองทัพลูกศิษย์ลูกหาลูกน้องของมัน โอคำสั่งชายเลย จุดนี้จุดโบลาตะเวนมายังพี่น้องไอ้จุดเออนั้นจุดหนึ่งลาเลยเนาะ พอข้าวักตูมายังนี่คือชายยูนูดกองทัพทหารของมัน บิอายะตะฟัรรอกู นะ dengan bahawa bercerai-cerai mereka itu ให้แยกย้ายกันไป แยกย้ายกันไปตามลาโบโรพี่น้อง อ่านี่ วายะตุนนาส แล้วก็ไปยังบรรดาเล่ามนุษย์ นะไปใส่พี่น้องออกคำสั่งให้ไปทำอะไรวายัชวอลูฮุมอานิสซอลาตี เพื่อไปสร้างภาระอะไรก็ได้ให้มันยุ่งยุ่ง จนกระทั่งโบนั้น ไม่ปักทำมายังนั่นแหละ นะเล่นยังไงวะ พอข้าวักตูซอลานี่อิบาเลสส่งลงนองมาเพียบ งานเรกทำผือคาได้ไม่ฟามวายาให้ผู้นั้นได้ทำมายัง ไปทำให้มันยุ่งวะนี่ <laughs> เออมันจริงพี่น้องนะนะแหละก็ไม่บังหรือไม่ยุ่งพอก็บังปั๊บเนาะลูกไม่โรบังผล <laughs> เนาะเล็กนึกมันเล่อยู่ได้เนาะนะเพราะว่าถึงเวลามันค้นไม่โรบังผลอ่านี่ เพราะฉะนั้น อิบาเลสส่งเลยออกคำสั่งเลยพี่น้องส่งยูนูดาฮูตันตะโรของมัน มาทำให้บูเรายุง ยงอานิสโซลาอาลิตารกี ก็คือละทิ้งจนกระทั่งไม่ได้ทำมายังอ่านี่ประการแรก เพราะว่าโอคำสั่งพนันฟายาจีอุชัยตอนูอิลามันอารอดัสโซละ อ่า เลยกะชัยตอนทางไล่เลนี่กะออกเดินทางพี่น้องไปสู่บุคคลที่ต้องการที่จะละหมาดนะมันอารอดัสโซละ เคยละพี่น้องบุเรานี่เลย <laughs> เราจีทำมายังคนนั้นจีทำมายัง พอเราจีทำมายังนี่ฟายัชกอลูฮูฮัตตายุอัคีรุฮาอันวักติฮา นี่ พอเราจีทำมายังนี่ชัยฏอนเล่านี่มันจะทำให้มนุษย์เรานี่ เนาะมันอารอดัสโซละยุงจนกระทั่งตะเขตมายังลาชามายังอันวักติฮาดาริปโดวักตูโย จนกระทั่งว่ามายังพ้นวักตู น่านี่ ยิงอาซาดลาไปน้องนะเอ๊ะน่ายังช่องลุ่มเลยเด้เกียเซ็ตตัวน่ารักซ้ำรุ่นเลยเด้ น่าฟ้าเอิญน่าเล่ตัวตักตีไปน้องรถมาเม็ดมัน <laughs> กาหวานนี่ถ้าไม่เม็ดมันนั้นเนาะอืมมันต้องถึงทันเลยอาซาดอ่าฟันนั่นฟันนี่มันห้าวิธีต่างๆมานะเพื่อให้เราตะเขตมายังจนกระทั่งออกนอกจากวักตูอันวักติหา เนาะ นั่นคือด่านเรกงานเรก ถึงเสร็จแล้วพอว่ามาปฏิบัติเพ่นเรกพี่น้องไม่สำเร็จนะนี่ เออแต่บูเปไปเลยยกเรกไม่ได้เลยเนาะเชตันมันน่ะ แต่นี่มันไม่น่ามันเปถึงวักตูคามามายังโรมายัง เอาฟาอิลลัมยักดิรอาลาซาลิก ถ้าว่า ชัยฏอนนั้นพี่น้องไม่มีความสามารถที่จะ ทำให้ มนุษย์เรานี่ยุ่ง จนกระทั่งละทิ้งมายังนั่นเนาะ มันทำไม่สำเร็จ นะพอเราถึงผืนผือมารื้อเราวาโนตำเชเท่าใดเรามายอมเหล็กกับมายังของเรา อ่านี่เราทำเอาไม่สำเร็จเพ่นหนึ่งยะมูรูฮูบิอัลลายุติมมารุกูอาฮาวะสุยูดะฮาวะกิโรอาตฮาวะตัสบีฮะฮะ เป็นสองพี่น้องเป็นสอง อิบลิสออกคำสั่งให้ชัยตอนเล่านี่มึงทำพลือคาได้ย่าให้นายโกคนนั้นโรงโกอย่างสมบูรณ์ สูยุดอย่างสมบูรณ์กีรออาอ่านต่างๆในมายังอย่างสมบูรณ์ตัสเบฮอย่างสมบูรณ์ทำพลือคาได้ย่าให้มันสมบูรณ์โอ้ อาซาดานินาโรมังพี่น้องนะ <laughs> เออของสามมันต้องเลื่อนนึงเอาเลยนะของตอนนั้นต้องให้ได้เท่านี้อ่านี่ ซานาโรจีเพกับเพนซองนี่เลยเนาะ <laughs> อ่านั่นก็คืองานของมัน อืม เอาถ้าคนนั้นเอาไม่นาเร็วยะมันทำมายังนี่เป็นไปไม่ได้เร็วหลากไม่รดมันทำแน่นอน แต่ทำพลือก็ได้เนาะมันทำก็ทำและอิบลิสสั่งเลยว่าอย่าให้มันสมบูรณ์ก็เร็วกัน รองโกกามยายสมบูรณ์สูยุดกายายสมบูรณ์กีรออาการอ่านกายายสมบูรณ์วะตัสบีฮาฮาการตัสเบห์ต่างๆในลามาดซีเกตต่างๆกายาให้สมบูรณ์ อ่านี่นี่มันได้ตอนนี้ก็มันหนาเราเลยเป็นดอกมาถือว่า <laughs> มันได้กำไรเลยเนาะ ฟาอิลลัมยักดิรอาลาซาลิกเนี่ยแต่ถ้าหากว่าชัยฏอนตัวนี้ไม่มีความสามารถจะทำได้เป็นน้องโอ้คนนี้มันแข็งแกร่ง อีไปโยกไปโล้นมันว่าอืมยามสมบูรณ์เลยที่นึงพ้นไม่โยมันนั้นครบสุบานรบิยนาลาวะบิยามที่ครบถ้วนมัดของมัน รองโกลาวสมบูรณ์สูหยุดสมบูรณ์ ถ้าเอาเพนสองไม่ได้ข่าวเพนสามพี่น้องยัชกอลูกอลบาฮูบิอัชกอลิดดุนยานี่ ทำปือกาได้กันนั้นให้จิตใจของมนุษย์คนนั้น ให้มันได้ยุ่งยุ่งไว้กับเรื่องดุนยาให้มันลุดออกนอกมายังบ้าง อ่านี่ อ่ะเป็นสองโรนะมาติดเป็นสามนะว่าได้กับมันลาพี่น้อง <laughs> เพราะเซโรกอัดของเราพี่น้องเคยมังพี่น้องได้ตั้งเซโรกอัด ไม่มีออกลุดเลยนี่อีนะมันลุด เพราะอะไรพี่น้องนี่แหละนะที่เราสงสัยวัดใส่สักที่โนเรานี่ โรขับเล่พี่น้องก่อนมายังว่าเออด้านนี้แหละสุกนัดสูโบพี่น้องกนัดสองโรกอันนี่ อืมสั้นว่าเผื่อเลี้ยวนะเนาะด้านนี้แหละเราว่ามันครบ คอยตาเล่พี่น้องไม่ครบดอก <laughs> เพราะอะไรพอเป็นสามอิบาลีว่างไว้เร็วว่า ปันปรีก็ได้ตรงให้หัวใจของมนุษย์คนนี้ตรงให้ยุ่งไว้กับเรื่องดุนยามังอ่านี่ สามเพนเป็นน้องบูมายังนี่มันว่างไว้สามชั้นโซนอืม ถึงชั้นเรกอ่าเรานาก็จริงติดชั้นสองอ่าชั้นสองเรานาก็จริงชั้นสามดาวด้วยพี่น้องเนี่ยมันว่างไว้สามชั้นมาข้างเราที่หนึ่งนะ <laughs> มันว่างไว้เสร็จหมดเลยนะ ฟาอิลลัมยักดิรอาลาชัยอิมมิงซาลิกเอาสมมุติพี่น้องชัยตันตัวนี้นี่ไม่มีความสามารถที่จะทำได้ทั้งสามเพนดังกล่าว ลมเลี้ยว นี่ห้าอย่างแน่นอนแต่สมมติว่ามันยั่งบางที่ ข่าวเป็นหนึ่งชัยตันไม่น่าเป็นสองก็ไม่น่าเป็นสามก็ไม่น่าถ้าไม่น่าปันนี้นี่ซาฮาบะคอซิรองซาลีลาชัยตันตัวนี้ลบไปยังหัวนาคืออิบลิส ในสภาพเตขาดทุนในสภาพเตฮีโนในสภาพที่โศกเศร้าในสภาพที่ต่ำต้อย เพราะอะไรพี่น้องเพราะทำงานล้มเหลวไม่สำเร็จ อ่านี่ลบไปห้านายหัวคืออิบลิส อ่าลบข้อตกไปเลยเรียกไงวะเนาะ ถ้าลบไปโดยที่ไม่สำเร็จนี่ ฟายะมูรุอิบาลีสุอะลัยฮิลละนะ อิบาลิสหัวนาพี่น้องออกคำสั่งชายบิอายูซะกอซาลีกะชัยตอนู อิบาลิสหัวนาออกคำสั่งชายให้มัดซาลิกะชัยตอนชัยตันตัวดังกล่าวนั่นพี่น้อง ที่ทำงานไม่สำเร็จ เนาะหายไปสามเพนเร็วยังไม่ได้สักเพนนึงนี่เนาะไม่สำเร็จนี่ ชายให้ยูซากอดีอีกะกันให้มันให้ลำ ชัยตันตัวนั้นทุกมัดทุกลำเลียผ้าไปไหนวายุรุมาฟิลบะฮรี ด้านดีลอนตากันดียอคือดาลัมลาโวดป้าไปสัตว์เล่ อิบาลิสลงโทษว่านาลงโทษลำป้าไปท่วงน้ำมัดสัตว์ในเล่อ่านี่ แต่ว่าอิงกานายักดิรูอาลาชัยอิมมิงซาลิกแต่ถ้าหากว่าชัยตันตัวนี้พี่น้องทำงานสำเร็จ สักเพศนึงก็ไม่ปลือเนาะสามเพศนั้นนั้นเนาะสามดานนั้นคือนาดานนึง ถ้าว่าสำเร็จนี้ ยุครีมูฮูวายุอัซซีมูฮูลบมาข้างหัวนาอิบาลิสจะให้เกียรติให้ตะซีมให้ความยิ่งใหญ่เลี่ยงจะลงอย่างเต็มที่ อ่านี่เพราะเหตุนี้เองพี่น้องเนาะว่าใส่อ่าชัยชัยชัยตันเนี่ยมันต้องมากวนกับเรานะนี่มันต้องทำให้สำเร็จเพราะถ้าไม่สำเร็จมันตกลงโทษเนาะและก็เช่นเดียวกันว่าใส่สักที่พี่น้องเรานี่อย่าให้ใจมันหลุดออกไปข้างไหนเนาะให้อยู่กับมายังนี่ เนาะข้ายังควบคุมไม่ได้มันไปนี่เพราะอิบาเลชัยตอนข้ามาก่อกวนเราเนาะ ซึ่งทั้งหมดพี่น้องนาลบไปเลยได้ในหนังสือดุรตุนนาซีฮีนนอนาที่สองร้อยยี่สิบห้านอกจากประวัติดังกล่าว
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น